ครับผมกราบสวัสดี FC ออกโรนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับเมื่อนี้เขากะมาพบมาบอกกันเขานะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอย นะครับวันนี้ก็วันเสาร์ วันที่ 29 กรกฎาคม 2566 นะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ วันนี้ออโก้มาทำคลิปค่อนข้างช้าค่อนข้างสายแล้วนะครับเนาะ วันนี้จะเอาสั้นๆง่ายๆนะครับเพราะว่าวันนี้ออโก้มาทำคลิปบ่าย 2:17 เดี๋ยวมันจะไม่ทันการนะครับเนาะวันนี้จะเอาสรุปเอาง่ายๆแล้วกันนะครับฮานอย6เม็ด นะครับผมฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ สีนอยไปกลับบนล่างนะครับกลับด้วยนะครับเนาะ ฮานอยนะครับ8 6 6 1 8 7 7 1 3 2 2 1นะครับ3ตัว7 6 1 8 7 1 7 2 1เม็ดเดียว6 1รถวิ่ง19ประตูบนล่าง นะครับลูด6กับ7นะครับ นะครับผมอันนี้คือเลขไหลเลขลูด19ประตูบนล่างนะครับลูด6กับ7นะครับเนาะ ลูด19ประตูบนล่างนะครับลูดวิ่ง6กับ7ส่วน6เม็ดนี้ก็นั่นแหละนะครับ4นอยนะครับเนาะไปกับบนล่างนะครับ86เลขหากิน32เลขหากินนะครับ ก็ ท่านที่เป็นสายลูดก็ลูดเอานะครับท่านที่เป็นสายเจาะก็เจาะเอาอยู่ที่เราเลือกกันแหละนะครับเนาะเพราะว่า บางมันก็มี หลายทางเลือกให้เราเลือกสำหรับ การที่เราจับนะครับ เราจะลูด บางท่านก็ชอบลูดบางท่านก็ชอบวินบางท่านก็ชอบเด่นบางท่านก็ชอบเน้นนะครับเนาะ อยู่ที่เราเลือกกันแหละนะครับจะลูดวิ่งก็ได้จะเจาะก็ได้ได้หมดนะครับเนาะอยู่ที่เลือกเลยนะครับ เพราะว่าหลังลูดวิ่งของออโก้นี่มันก็ไหลดีนะครับเมื่อวานที่2กับ3ก็ไหลยับนะครับ เมื่อวาน2กับ3ก็มา3หน่วยเลยนะครับคือ เรามองว่า เลขหลักนี่นะครับฮานอยมัน คือมันชอบซ้ำนะครับมันชอบซ้ำแล้วก็ไหลตามกันนะครับเมื่อวานนี้คือเข้ายับเลยเห็นไหมครับหลักรุ่วิ่งแล้ววันนะครับ นะครับผมคือหลักมันชอบซ้อนกันนะครับเนาะมันก็ ออกเลขไหลนั่นแหละนะครับที่ว่ากันว่าเลขไหลก็คือหลักรุ่วิ่งแหละนะครับ เมื่อวานนี้นอยปกติ1 2 3น่าจะมา1นะครับออโก้เลือก1วันน่าจะไม่ผิดนะครับ ส่วนวันนี้ฮานอยปกตินะครับฮานอยเทพออโก้นี่คือฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติออโก้วันนี้มันเป็น5 6 7นะครับ วันนี้มันเป็น5 6 7นะครับจะเอาตัวไหนดี นะครับวันก่อนมาหลักแรก วันก่อนมาหลัก3เมื่อวานมาหลักแรกเอาวันนี้เอาหลักกลางนะครับหลักกลางนั่นก็คือ6นะครับผม นะครับเพราะว่าเลข6มานี่หลบนะครับ วันก่อนมาหลัก3วันเมื่อวานมาหลักแรก วันนี้เอาหลักกลางนะครับเนาะเอา6นะครับเด่น6นะครับส่วนอีกหนึ่งตัวระหว่าง5กับ7เอาอะไรเอาเลข7นะครับเลขรางวัลวันเสาร์ก็คือเลข7นะครับเนาะรูด6กับ7นะครับฮานอยปกติเลือก2ตัวเอา6กับ7นะครับเนาะนะครับ ฮานอย ปกติรูด6กับ7 5 6 7พี่น้องเจียว5ก็ได้เอา6ก็ได้เอา7ก็ได้ได้หมดนะครับ แต่ออโก้เลือกให้ก็คือ5ก็คือ6 6กับ7นะครับ ออโก้เด่น6รอง7สำหรับตัวรูด19ประตูล่างนอยปกตินะครับเนาะนะครับรูด6กับ7แต่พี่น้องเลือกพี่น้องชอบตัวนั้นก็เอาตัวนั้นแหละนะครับระหว่าง5 6 7นะครับมันก็มาอยู่แล้วแหละนะครับคือ สู่3ตัวออโก้นี่คือแทบจะนอนกันเลยตีกินเลยนะครับยังเลขยังไม่เอาหรอกก็คิงเงินรอนะครับผม นะครับคือต้องบอกว่าคิงเงินรอเลยใครรูดนอยปกติออโก้นี่ปังตลอดทุกวันนะครับโอกาสหลุดนี่คือยากมากนะครับคือ3เดือนก็3เดือนนะครับ นะครับเนาะคือคิงเงินรอเลยใครรูดเอานอยปกติออโก้นี่นะครับ5 6 7ออโก้เลือกให้คือ6กับ7นะครับ ส่วนนอย VIP มันก็เป็น5 กับ6นะครับพิเศษมันก็เป็น7กับ8นะครับมันก็เลยได้6กับ6กับ7เฉลี่ยกันมันก็เลยได้6กับ7รูดวิ่ง6กับ7นะครับเนาะ นะครับพิเศษรูด7กับ8ปกติรูด6กับ7 VIP รูด5กับ6นะครับแต่ว่ามันรวมกันมันก็คือ7 6 6มันก็เลยได้รูดวิ่ง6กับ7มันง่ายๆเลยแค่นี้แหละนะครับ ทำไมต้องถามว่ามัดรวมไม่ต้องสืบหรอกนะครับฮานอยเนี่ยมันเป็นเลขไหลนะครับมันไหลตามกันนะครับ นะครับคือแต่ละนอยแต่ละนอยน่ะมันออกตัวเดิมๆซ้ำๆนะครับซ้ำไปซ้ำมารูดเอามันยังไงมันก็ได้ตังค์นะครับผมไม่มีอะไรเยอะไม่ต้องงงนะครับนะ รูดได้เลยนะครับ3นอย4นอยรูดได้หมดนะครับมันไหลอยู่แล้วนะครับผมตามนี้นะครับเนาะ นะครับ ส่วนท่านที่เป็นสายเจาะก็เจาะเอาท่านที่เป็นสายรูดก็รูดเอานะครับเดี๋ยวโก้ไป อาชีพแล้วกันนะครับเม็ดเดียววันนี้61นะครับ3ตัว761 871 721นี่นะครับเนาะ ก็อยู่ที่พี่น้องเลือกกันแหละนะครับจะเป็นสายรูดก็รูดเอาจะเป็นสายวิ่งก็วิ่งเอาจะเป็นสายเจาะเจาะเอาอยู่ที่เราเลือกเลยนะครับเนาะ นะครับ แต่ถ้าใครอยากปังเลขหุ้นนะครับไปเอาในกลุ่มไลน์ออโก้นะครับ วันนี้แตกไหลยับเหมือนกันนะครับ ฮานอยสตาร์เห็นไหมครับรูด9รูด6ออก96แล้วก็อะไรแหละอีกหนึ่งตัวเข้า3เด้งเลยนะครับ นะครับผมบางครั้งนี่เลขนี่เราไม่จำเป็นต้องใช้สูตรหรอกนะครับเราใช้กลืนทำนะครับผม นะครับนอยสตาร์นี่รูด6รูด9รูด6รูด9มันทุกวันนี่ออกทุกวันนะครับเข้าทุกวันนะครับ ปังไปหัวเมื่อเจาะ96เต็มแตก3ตัวด้วยแตก3ตัวโต๊ด396ของออโก้เป็น369มันออก396นะครับ ใครที่อยู่กลุ่มออโก้นี่คือปังแน่นอน นะครับผมนี่ก็อีบายวีกับลูด45กับมา2เด้งเจาะ5 4เต็มๆหรือเปล่าน่าจะไม่ผิดนะครับ ลูด2เด้ง2เด้ง2เด้งรัวๆนะครับใครที่เป็นสายลูดหุ้นออโก้นี่ปังแน่นอนในกลุ่มไลน์นะครับมีแต่ปังและปังกินอย่างเดียวนะครับผม นะครับใครที่เป็นสายลูดนี่คือยิ้มหวานเจี๊ยบไว้งั้นเถอะนะครับ นะครับเนาะใครยังมีตังใช้ก็ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับหวยหุ้นนะครับมีทุกหวยหุ้นเลยนะครับเนาะ ID ไลน์ก็ ADI 2538นะครับเบอร์ไลน์ก็ 0991903238 นะครับ หรือว่าจะเป็นQR code พี่น้องก็สามารถสแกนได้เลยนะครับเนาะ แอดมาทางไหนก็ได้หมดนะครับออโก้ดึงพี่น้องเข้ากลุ่มไลน์นี่เข้าฟรีนะครับไม่เคยคิดเงิน นะครับเนาะไปเจอกันในกลุ่มไลน์นะครับ เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาน่าจะเข้ารูด7นะเห็นไหมครับใครรูดลาวพัฒนาออโก้นี่กินทุกงวดเหมือนกันนะครับ10งวดหลุดไม่เกิน2งวดนะครับหลักรูดออโก้นี่ลาวพัฒนานอนการันตีกินเลยเห็นไหมครับเมื่อวานนี้ก็มา7เหมือนกันนะครับ รูดเอามันจะไปไหนเสียกินทุกงวดเหมือนกัน นะครับ10งวดหลุดไม่เกิน2งวดนะครับสำหรับลาวพัฒนาออโก้นี่คือนอนเสียนอนกินเลยนะครับว่ากันว่าหวานเจี๊ยบนะครับผมนะครับง่ายสบายๆเห็นไหมครับ ถึงไงเจาะไม่เข้าแต่มันก็เข้ารูดวิ่งเหมือนเดิมนะครับมันจับหลักรูดวิ่งได้เราจับได้นะครับผม ออโก้นี่ทำหวยนี่ไม่ต้องใช้สูตรหรอกนะครับใช้ทฤษฎีหลักการ แล้วก็เลขกำลังวันสี่ตีเลขกึ๋นนะครับ นะครับผมว่ากันว่าสิ่งสุดท้ายที่ใช้เลยนี่คือกึ๋นนะครับไม่มีสูตรหรอกลาวพัฒนาออโก้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ลาวสตาร์ก็เข้ารูด4ลาวพัฒนาก็เข้ารูด7เห็นไหมครับฮานอยก็รูด2กับ3ไหลยับนะครับใครเป็นสายรูดวิ่งนี่คือรวยเลยรวยอย่างเดียวนะครับ นะครับเนาะวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ คำพูดคำไหนที่ไม่ถูกใจพี่น้องออกโก้ก็ขอโทษขออภัยแล้วกันนะครับอาจจะโม้บ้างคุยบ้างเสียงดังบ้างไม่ชัดบ้างรัวบ้างก็แล้วแต่แหละนะครับ นะครับผมแต่ออโก้นี่นะครับจริงใจซื่อสัตย์สารพัดซื่อตรงนะครับผม นะครับพี่น้องจะดูเอาฮาก็ได้เอามีมก็ได้ได้หมดนะครับถึงจะพูดเล่นบ้างหัวเราะบ้างแล้วแต่แหละนะครับแต่แนวทางไม่เคยทำเล่นนะครับแนวทางนี่เอาจริงตลอดนะครับผมนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็พี่น้องอย่าลูดจะวิ่งจะเจาะจะเด่นจะเน้นจะวินก็ขอให้ปังแล้วกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับเนาะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับหรือว่าในกลุ่มไลน์นะครับเราก็วางคลิปก่อนมันตอนนี้มันบ่าย 2:25แล้วนะครับอ่ะ ก็ตามนี้สำหรับฮานอยนะครับอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็ add เลย ID ตามนี้แหละนะครับไปเจอกันในกลุ่มไลน์เนาะใครรูดนี่รวยกับรวยอย่างเดียวนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้โอโก้ด้วยนะครับแล้วไปเจอในกลุ่มไลน์เนาะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ